ด เออจุ๊บจุ๊บก่อนอีกทีนึง จุ๊บคุณแม่ FC หน่อยแล้วเต้นหน่อยยกขายกขาดิเต้น
พี่ภูพิง
เต้นนะเต้นคุณแม่นะเต้น
เต้นเร็ว
เอาเต้น
เร็วเย้
เอาเต้นเอาเต้นนะเต้นนะถอยถอยก่อน
ถอยก่อนเร็ว
ถอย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 ไปถอยไป ถอยเต้นหน่อยเต้นหน่อยถอย
ไม่กินแล้วอันนี้
ถอยถอยถอยก่อนถอย เห็นกล้วยมิสเตอร์ ขอกล้วยให้พี่เขาอะเห็น
Banana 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 yes
กล้วย วันนี้ค่อนข้างที่จะหิวหน่อย
You like banana
บอลบอลบอล
มาแล้วมาแล้ว
บอล เอาเต้นเนี่ยบอลยกเต้นนะเต้นนะเต้นก่อน เอาเต้นนะเต้นนะเต้นยกขาดิยกดิเออนะ
เต้นไหนแล้ว
เต้นหน่อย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 บอล
อ่ะกินก่อนอ่ะกล้วย
จุ๊บจุ๊บคุณแม่จุ๊บก่อน
อุ้ยเกินแล้ว
<laughs> กอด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 เร็วกอดกอดก่อน
ก่อนแล้วก่อนก่อนก่อน
ไม่กอดจะจูบเลย
ก่อนไง
อ่ะพี่มาพี่ พี่มาพี่มากอดดิกอด
ภูพิงตาสวยมากเลย
กอดคุณแม่ยังกอดคุณแม่
กอดเลยค่ะ
อ่ะเอาจูบอีกแล้ว
อู้ตายละอุ้ยอุ้ย เขาบอกให้กอดก็จุ๊บ
อันนี้มาจากที่ไหนกันนะครับ
น้องอยู่เชียงรายค่ะ
อ๋อเจียงไฮ้อะครับโอ้ MFC มาหานะครับนี่
FC เห็นผู้พิง
กอดดิพิงกอดกอดกอดคุณแม่กันแล้วกอดได้ยัง
เห็นผู้พิง บอกหวยโลกบอกหวยด้วยบอกหวยด้วยซื้อเลขก็ไม่ถูกบอกเลขถูกๆนะ
ครับ
หนูจะโอนตังมาให้ซื้อขนม
<laughs> กอด กอดดิกอดกอดคุณแม่ยังกอดวิ่ง
กอดแล้ว
กอดก่อนกอด
เห็นผู้พิงแต่ปกติกลัวช้าง
กอดดิกอด ยกขาสูงยกขาหน่อยยกชั้นยกขา
ขาสูงขาสูง
ยกขาสูง ขาขาอยู่ไหนขาอยู่ไหนลูกขาขา
ลูกพิงมันบนหน่อย
ขาขาหน่อยขาหน่อยยกเต้นหน่อยเต้นหน่อยเออสูง บนสูง
แม่คือ
เอาเต้นเต้นเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยสูงเอา ขอกินอีก <laughs> มีรางวัลให้ครับเขาจะเห็นเขาถือกล้วยอ้อยให้ก็จะไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่เขาจะเอาไปกินก่อน
เอ๋อจะกินก่อน
<laughs>
งาสวยจังเลยอ่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อุ้ยตายแล้ว
นั่งลงก่อนเออกอดอีกละ
กอดกอดกอดเชื่องเนาะ
เชื่องมากครับผม
ค่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนลูกนั่งลงนั่งลงนี่ นั่งก่อนนั่งนั่งให้คุณแม่เขาป้อนหน่อยนั่งลง นั่งลงดิ คุณแม่ป้อนเลยนะครับน้องจะนั่งนะครับ
น้องนั่งแล้วค่ะถ่ายรูปไหมคะ
ป้อนให้น้องเลยนั่งดินั่งดิ
ให้ ดูก่อนให้นี่ก่อน
เอานั่งได้ดีลูก
ห
โอเคเอาป้อนที่ปากเลยนะครับแม่ FC มาหา
ป้อนที่ปาก
นะครับป้อนที่ปากเลยบนสูงบนสูง
วันสูงเย้
บนสูงลูก
เนตาดูกล้วย ยิ้มหวานบนสูงแล้ว
โอเค mister two โอเคอยู่ banana
โอเค one two three
โอเคครับให้ทีละข้างข้างซ้ายข้างขวาเลยก็ได้
อ๋อ
บนตรงสูง
ทุกครั้งแต่แกะภูพิงวันนี้ไม่แกะเลย
วันนี้หิวครับวันนี้หิว
โอ้ วันนี้หิวสงสารอะ
ช่วงนี้เขาจะใส่กล้วยน้อยหน่อยไม่ค่อยใส่กล้วยเยอะ
อ๋อ
จะใส่หลากหลายหน่อยนะครับก็เลย
ถึงว่าแล้วเนี่ยชอบกินกล้วย
ชอบกินกล้วย
วันก่อนนี่เห็นแกะเปลือก
ครับ
เล่นโคลนเมื่อวานเห็นเล่นโคลนนี่ นั่น
นี่ เนี่ย กินไหมแล้วก็จะมีต้นกล้วยด้วยนะครับ
ต้นกล้วย
อ้อยครับอ้อยครับ
ทำไมฉลาดจังเลยอ่ะ
<laughs>
คุณพิงไปเรียนไปโรงเรียนมาไปเรียนอะไรบ้างฮะ ไปเรียนโรงเรียนกี่วันแล้วก็ป่วย
ใจป่วยสมัครไปป่วยครับไม่ได้ไปเรียนเท่าไหร่ครับครับ
ป่วย ไม่ค่อยเคยไม่ได้ไปเรียน
<laughs> ป่วยเขาไม่ให้ตอนป่วยเขาไม่ให้สอนครับ
อ๋อสงสารแต่โคตรฉลาดอ่ะ
ครับ
คุณพี่เรียนรู้จักไหม
เอาไปทิ้งอะไรฝั่งนี้
อุ้ย ไม่กินเหรอ
ไม่กินเหรอ
นั่งดินั่งดินั่งดิบอลสูง
นั่งเร็ว ใส่ปากได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
จุบจุบจุบคุณแม่นะจุบก่อนจุบ บอลจุบก่อนจุบลุกอ่ะลุกอ่ะ ลุกขึ้นกัน
เอ้ยลุกขึ้นกันโอ้
บอลสูง
ยสวย เอาหากินละ
หากิน
หาแล้วหากินแล้ว
เขาไม่กินนะอะไรพวกนี้เขากินแต่ต้นกล้วยกินอยู่
นี่เลือกกินด้วยนะ
<laughs>
อะ ไม่เห็นเปลือกเลยวันนี้ ปกติเปลือกเต็มเลยพี่พิง
วันนี้ยังหิวครับวันนี้หิว
วันนี้หิว
นี่เอาอ้อยให้เขานะครับอ้อยกันเหลือแต่อ้อย กินไหมอ้อยน่ะ
อ้อยกินไหม โอ้
เอา
กินใหญ่เลย
เก็บบนเก็บบน
อันนี้ไม่เอาค่ะ
เก็บบน
อันนี้ไม่เอาค่ะ
จับมา กินแต่อ้อย
ระวังด้านหลังนะคะ
โอ้ยกินแต่อ้อย
Can you move your hand? สวยมาก สวยมาก
จุบยังพี่อ่ะจุบก่อนจุบ พิงจุบก่อน จุบคุณแม่ยังจุบคุณแม่ยัง
โอ้ยเต็มหน้า
จุบไปทีจุบไปทีจุบ
จุ๊บไงจุ๊บไง
จุ๊บไปดิจุ๊บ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 
จุบไปทีจุบ
โอ้ my god จุ๊บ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  มีฟันกี่อันไหนดูดิมีฟันกี่ซี่
บนอาปากบนอาปากสูงบน
อ้าปากดิ
อาปากสูงบนอาปากดิบนสูงสูงอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เคี้ยวอยู่เคี้ยวบน
เคี้ยวอยู่ น่ารักเนาะ โอ้เคี้ยวดังมาก
เสียดังครับ
น่ารักเนาะ น้องแก้มไปโรงเรียนเหรอคะ
ครับไปโรงเรียนครับ
แน่น้องแก้มใช่ไหมน้องแก้ม
ช่วงนี้น้องแก้มไม่ค่อยได้เจอน้องเท่าไหร่เพราะฝนมันตกครับ
โอ้
แล้วเลิกงานค่ำอยู่ทุกวันนะ
ครูพิงทำอะไร ครูพิงทำอะไร
โอเพลงของครับคุณแม่ยังของครับเสียงของครับก่อน
ทำแล้ว
บนสูงขอบคุณครับ
บอลครับ
ขอบคุณครับก่อนลูก
ครับ
ขอบคุณครับดีขอบคุณครับ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนแม่จุ๊บจุ๊บก่อนบนจุ๊บอีกทีหนึ่ง
อ๋อเต็มหน้า
โอเคนะครับ
เต็มหน้าเลยภูพิง
FC มาหานะครับบ๊ายบายบนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบนนะบ๊ายบาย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 